สวัสดีครับผม ปิ๊คเฉลิมพลครับจากเพจ Sale Land House YouTube Sale Land House นะครับวันนี้มาดูที่ดินพร้อมบ้านนะครับ1แปลงเนาะอยู่ในตำบลอรัญญิกครับอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกครับที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่พร้อมบ้านนะครับ3งาน 87.2 ตารางวานะครับอยู่ด้านหน้าเรานี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเบอร์ ของพี่เจ้าของนะครับที่พร้อมจะขายนะครับพี่เจ้าของที่ติดต่อมาคือพี่สงัดนะครับพร้อมจะขายที่ดินแปลงนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับว่าที่ดินแปลงนี้มีบ้าน แบบยังไงบ้างนะครับแล้วก็เนื้อที่เป็นประมาณไหนนะครับ บ้านนี้ที่นี้ต้องบอกว่าเป็นบ้าน เป็นที่พร้อมบ้านนะครับในบ้านนี้ก็คือมีสิ่งปลูกสร้างแล้วก็มีคนอยู่ด้วยนะครับเป็นบ้านสองหลังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับอันนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียวอารมณ์ประมาณเป็นห้องเช่านะครับตอนนี้ก็คือไม่ได้ล้างเนาะแต่ว่ามีคนอยู่นะครับมีคน
Okay.
อยู่แล้วก็มีคนอาศัยอยู่นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับที่ดินตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ดินเป็นตัว L นะครับเดี๋ยวจะไปเห็นภาพประกอบในโดรนนะครับเป็นตัว L ตรงเข้าไปแบบนี้นะครับลึกเข้าไปแบบนี้แล้วก็ตัว L ออกด้านซ้ายนะครับจะเป็นตัว L หันหัวกลับนะครับหันหน้าเข้าแปลงนะครับหันหน้าเข้าแปลงจะเป็นทิศเหนือนะครับหันหน้าเข้าแปลงแล้วก็หลังแปลงเนี่ยเราหันหน้าเข้าแปลงเนี่ยเป็นเราหันหน้าเป็นทิศเหนือนะครับถ้าออกจากแปลงมาเดินออกไปหน้าบ้านนะครับบ้านจะหันไปทิศใต้ นะครับเป็นประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังที่2นะครับบ้านหลังที่2เป็นประมาณนี้ชั้นล่างจะเป็นปูนนะครับชั้นบนจะเป็นไม้นะครับเนื้อที่3งาน 87.2 ตารางวานะครับหรือ387 ตารางวานั่นเองนะครับ ถ้าหากใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อพี่เจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับชื่อว่าคุณพี่สงัดเดี๋ยวเราจะแปะเบอร์ไว้ให้ด้วยนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในซอยพิชัยสงคราม 22 นะครับใกล้วัดเขื่อนขันธ์ 80 เมตรนะครับแล้วก็ อยู่ใกล้บิ๊กซี 1.6 โลนะครับแล้วก็สวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ 2.8 โลนะครับ แล้วก็ นี่ครับจะเห็นมีต้นมะม่วงนะครับนี่ครับเดี๋ยว เราจะ ถ่ายรายละเอียด ให้ดูนะครับในแปลง นี่ครับเป็นประมาณนี้ นี่ครับมันจะสุดตรงนี้เนาะนี่กำแพงจะสุดตรงด้านนี้ครับแล้วก็ที่ก็จะ เยื้องซ้ายออกไปนะครับเยื้องซ้ายออกไปเป็นตัว L นะครับเป็นตัว L เดี๋ยวเราจะให้ภาพดูประกอบในโดรนนี่ครับอันนี้เป็น อันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ เป็นบ้านเหมือนเป็นบ้านไม้นะครับ แล้วก็ชั้นล่างเป็นบ้านปูนแล้วก็ชั้นบนเป็นบ้านไม้นะครับห่างจากสวนเฉลิมพระเกียรติ 2.8 โล นะครับ แล้วก็หน้าซอยทางเข้ามาเนี่ยจะเขียนว่าซอยเป็นซอย พิชัยสงคราม 18 นะครับพิชัยสงคราม 18 แล้วก็จะเลี้ยวขวามานะครับเลี้ยวขวามาจะเป็น พิชัยสงคราม 22 นะครับ ถึงหน้าวัดเขื่อนขันธ์นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับ แล้วก็จะถึงที่ดินแปลงนี้เลย ที่ดินแปลงนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันจะเป็นตัว L นะครับ เราหันหน้าให้หน้าที่ดินแปลงนี้ก็คือมันเป็นทิศเหนือใช่ไหมหันหน้าเข้าแปลงก็คือหันหน้าจากหน้าบ้านเนี่ยหันเข้าไปเนี่ยจะเป็นทิศ หันเข้าไปเป็นทิศเหนือนะครับ ด้านหน้าแปลงเนี่ย19 เมตรนะครับ แล้วก็ด้านข้างขวานะครับ ข้างขวายาวไปเป็น 57 เมตร ด้านหลัง 42 เมตรนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายหัวตัว L เนี่ยเป็น 17 เมตร ตัดเข้ามา 20 เมตร แล้วก็ลงด้านล่าง 40 เมตรนะครับ มันจะเป็นตัว L แบบนี้พอดีนะครับ เป็นตัว L เหมือนตัว L กลับหัวนะครับ มันจะเป็นตัว L กลับหัวพอดีนะครับ แล้วก็พี่ ที่บอกมาก็คือพี่ที่ขายเหตุผลแปลงนี้ที่เหตุผลที่ขายแปลงนี้ก็คือนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็คือมีคนแก่นะครับอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็จะย้ายไปตั้งรกรากที่ต่างจังหวัดแล้วนะครับ
Okay.
ก็ปกติเนี่ยคนแก่จะอยู่ ที่นี่นะครับ อาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็พอ ไปกลับไปอยู่กับลูกกับหลานที่ต่างจังหวัดแล้วเนี่ยก็คือต้องย้ายไปด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เลยก็เลยจะขายแปลงนี้นะครับ เหตุผลที่จะขายก็ประมาณนี้นะครับ อยู่ในเมืองเลยนะครับ หากใครสนใจนะ สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ราคา 6,579,000 บาท นะครับ ตกตารางวาละ 17,000 บาทนะครับ 17,000 บาท แล้วก็ค่าโอนนะครับ ค่าโอนเจ้าของแปลงบอกว่าคนละครึ่งเนาะ ค่าโอนคนละครึ่งนะครับ ถ้าหากใครสนใจนะ สามารถติดต่อ เบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้เลยนะครับ ของพี่เจ้าของแปลงนะครับ ถ้าหากใครสนใจนะครับ หากใครสนใจสามารถ ติดต่อได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจ YouTube Sale Lands House ของเราด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปเนาะนะครับ ถ้าหากใครสนใจอยากให้ไปรีวิวที่ดินที่ไหน หรือบ้านที่ไหนนะครับ สามารถติดต่อเราได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมอย่าเพิ่งกดออกจากคลิปนะ ไปดู คลิปวิดีโอก่อนนะครับ ถ่ายคลิป บ๊ายบาย